ตัวโคเคนเนี่ยมีการนำมาใช้ในทางทันตกรรมเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวยาอื่นขึ้นมาทดแทนโคเคนนะครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะพนักงานสอบสวน ต้องออกมาชี้แจงในรายละเอียดนะครับ
ครับ จริงๆก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโคเคนมาค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับว่าเรามีการนำโคเคนมาใช้ในการรักษาทางทันตกรรมหรือไม่นะครับ จริงๆอยากจะบอกว่าตัวโคเคนเนี่ยมีการนำมาใช้ในทางทันตกรรมเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ โดยเอาตัวโคเคนเนี่ยมาใช้ในการทำเป็นยาชาเฉพาะที่นะครับ ซึ่งก็พบว่าสามารถระงับความเจ็บปวดได้จริง แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวโคเคนเนี่ยก่อให้เกิดผลข้างเคียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการเสพติดนะครับ หรือว่าด้วยความที่ตัวโคเคนเนี่ยมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการหดตัวของผนังหลอดเลือดและหัวใจเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้คนไข้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางโรคหัวใจหรือระบบหลอดเลือดได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการใช้โคเคนก็เลยลดลงนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวยาอื่นขึ้นมาทดแทนโคเคนนะครับ ซึ่งเป็นตัวยาชาเฉพาะที่ในกลุ่ม เอไมด์นะครับ เอ่อ เวลาที่คนไข้ไปพบทันตแพทย์นะครับ แล้วก็คุณหมอฉีดยาชาให้เนี่ย ไอตัวยาที่ใช้เนี่ยก็ไม่ใช่โคเคนนะครับ ตัวยาที่ใช้เนี่ยเราจะมันจะมีชื่อที่นิยมใช้กันอยู่นะครับ ก็จะเป็นลิโดเคน เมพิวาเคน หรืออาร์ติเคนเนี่ยนะครับ ประมาณ สาม ตัวเนี่ยนะครับที่ที่ใช้งานกันอยู่เป็นประจำในทางทันตกรรม ซึ่งเป็นตัวยากลุ่ม เอไมด์นะครับ ถึงชื่อมันจะคล้ายกับโคเคน แต่ว่าโครงสร้างทางเคมีเนี่ยมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผลในการทำงานก็จะแตกต่างกันนะครับ และที่สำคัญก็คือพวกนี้มันถูกผลิตมาเพื่อเป็นยาชาเฉพาะที่ ฉะนั้นเวลาที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยเราก็จะโฟกัสอยู่เฉพาะ area ที่เราทำงานนะครับ area ที่เราจะทำหัตถการ ฉะนั้นโอกาสที่มันจะเข้าไปสู่กระแสเลือดเนี่ยจึงมีปริมาณน้อยมากนะครับ มีโอกาสน้อยมากที่เราจะตรวจพบในกระแสเลือดนะครับ ฉะนั้นอันนี้เลยอยากจะให้คนไข้นะครับได้ให้ประชาชนได้มีความสบายใจว่าเวลาที่คุณไปพบทันตแพทย์นะครับทันตแพทย์หรือว่าคุณหมอฟันเนี่ยไม่ได้เอาโคเคนมาใช้กับคุณนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าคุณจะมีสารเสพติดเกิดขึ้นจากการไปทำฟันนะครับ ขอบคุณครับ
ในการตรวจเลือดปรากฏว่ามีพบสารชนิดหนึ่งนะครับ ภาษาการแพทย์ก็ใช้ว่าโคเคน โคเคนตัวนี้ ถามว่าเป็นสารเสพติดไหมครับ ปรากฏว่าได้รับการยืนยันครับจาก หมอฟันว่าเป็นการให้ยา นะครับ ให้กับผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะพนักงานสอบสวน ต้องออกมาชี้แจงในรายละเอียด เราให้การบ้าน เจ้าหน้าที่ของสำนักงานตำรวจที่มาชี้แจงว่าประเด็นต่างๆที่สังคม นะครับคาใจอยู่ต้องไปเคลียร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปริมาณแอลกอฮอล์ในเรื่องของสารเสพติดในเรื่องของความเร็วนะครับและในเรื่องสำนวนอีกหลายสำนวนที่ ชาวบ้านยังสงสัยว่าทำไมไม่ฟ้องทำไมต้องปล่อยให้ระยะเวลา เลยเวลาที่จะฟ้องได้